นำพาพวกเราให้มีความสุข ผู้ที่แนะนำเข้าสู่ธุรกิจ ก็คุณธีรพลจันทร์อินและขอขอบคุณบริษัทท็อปอัพทัวริส โดยหัวใจ ไอ ที เอส แล้วก็ต้องขอขอบคุณตัวเองที่ได้นำพา ตัวเองนั้นได้มาเจอเจอ กับผู้มีคุณ มีคุณธรรม แล้วก็
กฎจรรยาบรรณ
ผู้ที่ได้ร่วม
คืออะไรบ้างหรอ
ก่อตั้ง ความเจริญก้าวหน้า ต่อไปในอนาคต
แล้วแต่
สำคัญอยู่ที่พวกเรานะครับ เรามีสติสัมปชัญญะในการที่จะทำงานสติก็คือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว การที่เรารู้ได้ว่าเราจะทำอะไรนั้นการรู้ตัวว่าเราจะทำสิ่งใดนั้น มันก็ย่อมทำให้องค์กร สถาบันครอบครัว รวมถึงองค์กรสถาบันของการอยู่ร่วมกันแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆแม้กระทั่งประเทศชาติก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเรานั้นเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัว
นะคะเกินครับ
จนทำให้ ประโยชน์ส่วนรวมนั้นเกิดความคิดแตกแยก ร้าว เพราะมันจะบ่งบอกถึงการที่จะทำให้เรานั้น
เอาเป็นแบบนี้
ไม่สามารถอยู่ในสังคม ใดได้แม้กระทั่งสังคมในครอบครัวเองก็จะร้าวฉาน มันเป็นเรื่องของความคิดมันเป็นเรื่องของหิริความละอายแก่ใจมันเป็นเรื่องของโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปที่จะพึงกระทำต่อการที่คิดเพียงว่านี่คือโอกาสของเรา นี่คือจังหวะของเราและนี่คือ เราที่ไปนำพาสิ่ง ที่เราอยากได้ มาหาเราโดย ไม่คำนึงถึงว่าสิ่งนั้น ได้ เป็นของใครสิ่งนั้น จะเป็นของใคร เพราะว่าการที่เราขาด จริยธรรมคุณธรรมแม้กระทั่งศีลธรรมนั้น ในสังคมใดก็แล้วแต่ ก็ย่อมนำพาให้เรานั้นได้เกิดความทุกข์ แม้เราจะมีความสุขเพียงชั่วคราว ความสุขที่เกิดจากการที่เราได้สิ่งเหล่านั้นมา แต่สักวันหนึ่งเวลาหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ให้กับเราเพราะ มันเป็นของคนอื่น ดังนั้นการอยู่ร่วมกันในการทำงานและองค์กรที่กำลังจะขยายเติบโต เช่น บริษัทท็อปอัพทัวริสต์นี้ มันต้องมีศรัทธา มันต้องมี ความเชื่อมันต้องมีความรัก ความสามัคคี และ สิ่งสำคัญที่สุดนั้น ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันและยอมรับของความอยู่ร่วมกันและเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน หากท่านเป็นเปรียบเสมือนหนึ่งแกะดำในหมู่แกะขาว หมายเอาสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาแล้ว มันเป็นช่องว่างระหว่างความคิด ระหว่างความดีกับความไม่ดี เชื่อได้เลยว่า วันใดวันหนึ่ง
ถึงเวลาแล้วเหรอพ่อ
ผลแห่งกรรมนั้น มันก็จะสนองในเรื่องของจิตใจ
ถึงเวลาแล้ว
ในเรื่องของความคิด
เวลาละ
ในเรื่องของ
เวลาสวดมนต์ละ
สาธารณะ และวันนั้นเราก็จะอยู่สังคมแบบเราไม่ได้ เราก็จะอยู่สังคมกับคนอื่นไม่ได้ และตัวเราเองนั่นแหละที่จะเป็นทุกข์
สวดมนต์เหรอ
ทุกข์เพราะอะไรเพราะไปอยู่สังคมไหน
ครับสวดมนต์
ก็จะมีปัญหาแบบนี้ แบบนี้ไปเรื่อยๆ หาที่จุดจบไม่ได้
ทาน
แต่เนื่องจากว่า บริษัท Top Up Tourist นั้น มี สิ่งหนึ่งที่แตกต่าง
ทุกวัน
อันจะนำพาพวกเรานั้นให้เจริญรุ่งเรือง เพราะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน เป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮเทคโนโลยี เป็นผลิตภัณฑ์ที่ คนในสังคมทั่วโลกสามารถที่จะส่องได้ และหลายคนที่ยังไม่รู้ไม่ทราบก็เข้ามาส่องดู มาเกิดความต้องการที่จะ นำไปให้เกิดประโยชน์ส่วนตัวนั้น ในขณะเดียวกัน ก็มีพี่เลี้ยง มีผู้แนะนำที่นำบอกต่อ จากคนหนึ่งคนสองคนสาม ในจิตใจมนุษย์ย่อมมีความสงสัย ต้องการเรียนรู้ ต้องการทราบ มันเป็นของ โอกาสของคน โอกาสของมนุษย์ หรือโอกาสของใครก็ได้ ที่ทั้งคิดดี และก็ไม่ดี ถ้าคิดดีก็นำพาผู้นั้นให้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคิดไม่ดี มันก็มีคำพูดในการที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปเป็นของตนเอง อันนี้ถ้าเราทำบ่อยครั้งเข้า นานเข้า สังคมเราก็จะเกิดความ เขาเรียกว่า ไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจแล้วก็จะเกิดความ รู้สึกว่า สังคมนี้ไม่น่าอยู่ สังคมนี้ไม่น่ารัก สังคมนี้ ไม่ไม่ไม่แตกต่างจากสังคมอื่นๆ แต่วันนี้เราเชื่อว่า ผู้นำของเรา และพวกเราทุกคนทุกท่าน มีความปรารถนาเดียวกันคือ อยากให้สังคม ไอ จี เอส อยากให้สังคม Top Up Tourist นั้น อยู่กันอย่างมีความสุข อย่างอยู่กันอย่างมีมิตรภาพ อยู่กันอย่างเป็นแบบพี่แบบน้อง อยู่กันอย่างแบบเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน นี่แหละครับ หากเราขาดจิตใต้สำนึกแล้ว ท่านคิดดูแล้วกันว่า ถ้าครอบครัวเราขาดจิตใต้สำนึก ของการรัก ของความให้โอกาส ของความเมตตาเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม ครอบครัวใดที่ขาดแบบนี้เชื่อได้เลยว่า ครอบครัวนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ หาความสุขไม่ได้ เพราะเป็นครอบครัวที่ร้าว หลังจากนั้น ชีวิตเขาก็จะมีแต่ความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นสุขเฉพาะตัวเดียว สุขเฉพาะคนเดียว ไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นนั้นได้สุขได้ เพราะเขาคิดว่าเขาทำดีแล้วและสุขแล้ว
ถุงดำอยู่ไหนยาย เอามาด้วย
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะ ขออภัยนะคะผู้คงอินนะคะใครที่ยังไม่ปิดไมค์นะคะกรุณาปิดไมค์ด้วยนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะจะหา ที่ไม่ปิดไมค์นะคะตอนนี้ช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะคุณอะไรเอ่ยนะคะคุณปีรดาหรือเปล่าคะคุณอารยาถ้าฟังก์ชันของท่านมันเป็นฟังก์ชันสว่างอ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะเชิญผู้กองอินได้เลยค่ะ
ครับ อ่านี่แหละเขาเรียกว่าความร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยสังคมน่าอยู่ นะครับขอบคุณด้วยความมีน้ำใจเลย แล้วก็เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าให้ความร่วมมือในสังคมแล้วเชื่อได้เลยว่าสังคมของเรานั้นมีความสุขแน่นอนเพราะ เราเชื่อว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่า ทุกๆคนที่เข้ามา อยู่ในบริษัท Top Up Tourist ได้ถูกคัดสรรด้วย ความเป็นคนมีคุณธรรมแล้ว ถูกคัดสรรด้วยความรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีแล้ว ดังนั้นการเข้ามาอยู่ในบริษัท Top Up Tourist ด้วยระบบ ไอ ที เอส มันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณที่ท่านประธานได้ สู้ รบตบมือกับสิ่งที่ถูกต้องถูกควรมานานพอสมควรแล้ว ดังนั้นถ้าจะให้ท่านมารบกับพวกเรามารบกับเราทุกคนในเรื่องของจรรยาบรรณที่ควรจะมีอยู่ในจิตใจแล้วเชื่อได้เลยว่า บริษัท Top Up Tourist ก็จะไม่เกิดการพัฒนาในเรื่องของแนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆหรือแม้แต่แอปพลิเคชันใหม่ๆให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสสร้างช่วยเหลือและทำรายได้ให้กับครอบครัวตัวเอง แต่ถ้าพวกเรานะครับแบ่งเบาภาระ นำสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นในสังคม Top Up Tourist โอ้เชื่อได้เลยครับว่าพวกเราทุกคนนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นเทพบุตรเทพธิดาที่มีจิตใจเอื้ออาทร และก็สนับสนุนส่งเสริมให้บริษัทนั้น เป็นวิมานจริงๆเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆและพวกเรานั้นก็จะเป็นบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะมีศีลธรรมมีจรรยาบรรณและมีคุณธรรมในการทำงาน ดังนั้นเมื่อเรามีสติคือความระลึกได้แล้วสัมปชัญญะคือความรู้ตัวแล้วมีหิริความละอายแก่ใจมีโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว คุณมีเมตตาธรรม มีความกรุณาและก็มุทิตาเมตตาธรรมคือการได้เห็นแล้วสงสารผู้ที่เข้ามาแล้วบังเอิญผู้ที่แนะนำมาเขาไม่ได้เข้ามาแล้วเกิดความรู้สึกสงสาร มีความกรุณาช่วยเหลือแนะนำสิ่งที่ถูกต้องถูกควรแล้ว จนนำสู่ผู้ที่แนะนำแล้วแล้วเกิดการกระทำสำเร็จแล้วเราก็แสดงมุทิตาความยินดีแก่บุคคลเหล่านั้นเชื่อได้เลยครับคุณจะได้บุญและบุญของการที่คุณได้ช่วยเหลือเขาแบบนั้นมันจะส่งผลให้คุณนั้นมีองค์กรเป็น หมื่นเป็นแสนเป็นล้านในอนาคต ด้วยพลังแห่งการช่วยเหลือมันเป็นพลังแห่งความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ ที่อยู่ร่วมกัน ด้วยความดี ด้วยความเอื้อประโยชน์ด้วยความสนับสนุนส่งเสริมและด้วยคำว่าเราเป็น คนนามสกุล Top Up Tourist และหัวใจ ไอ ที เอส ที่เดียวกัน ครับ เราเชื่อว่า เราทุกคนนั้น เป็นเช่นนั้นดังนั้นท่านต้องถามตัวเองว่าท่านเป็นเช่นที่เราพูดหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นเชื่อได้เลยครับว่า พระเจ้าในจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถืออยู่นั้นจะดลบันดาลปาฏิหาริย์ให้กับท่านทุกคนนั้น ได้เดินทางสู่ความสำเร็จ อันมี Crown Diamond รอรับพวกท่านอยู่ทุกคนทุกท่าน วันนี้ ขอให้พวกเรานั้น จงเป็นคนได้ชื่อว่า มีคุณธรรมจริยธรรม และช่วยกันทำ ด้วยธรรมะ พารวย ในบริษัท Top Up Tourist และธุรกิจ ไอ ที เอส ให้เจริญไปในสู่สากลโลก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านจงสำเร็จครับ ขอขอบขอขอบคุณ เอ็ม ซี ขอคืนไมค์ ให้กับ เอ็ม ซี นะครับขอบคุณมากครับ